ฎีกาสาเลยกสูตร เป็นฎีกานะ <coughs> ท่านใส่มาให้แล้วเรียบร้อย ฎีกาแห่งสาเลยกสูตรว่าเข้าไป อ่าประโยคแรก อันนี้ก็ทำให้แล้วประธานตรงนี้ วิทศัพท์ มีโกฏฐศัพท์เป็นอัต ก็คือใช้ในอัต โกฏฐศัพท์โกฏฐศัพท์แปลว่าส่วน นะโกฏฐศัพท์แปลว่าส่วนเพราะนั้นวิทศัพท์วิทศัพท์เวลาแปลแปลว่าส่วน อะไรนะ อืม วิทศัพท์มีโกฏฐาศัพท์เป็น อัต เป็นออกมาจากไหนก็เป็นออกมาจากตัวนี้นะเป็นนะ ประธานอย่างนี้เหมือนอะไรเหมือนวิทศัพท์ในคำว่าตอนนี้ก็ใส่อะไรเข้าไปใส่วิท ศัพท์ โถเข้ามา อืม เหมือนวิทศัพท์ ในคำว่า เอกวิเทนะญาณวัตถุง อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ใส่เป็นคำคำก็ได้นะเป็นคำหรือประโยคก็ได้ คำก็คือวัจเนสุนะ ที่ต้องใส่เข้ามา เห็นไหม อืม อันนี้ก็ไม่ต้องแปลในนี้ไม่ต้องแปลนะคำศัพท์เอกวิเทนะ ญาณวัตถุงเป็นต้น ได้นะ เอ่อ ก็วิทศัพท์นั้นโสตัวนี้ต้องโยก วิทสัทโทมาโสตัวนี้นะ อ่าโสต้องโยกก็คือประธานตัวหน้าประธานประโยคหน้าคืออะไรโสตัวนี้ก็โยกอันนั้นแหละมานะอันนี้ อืม อืมอ้าวกดอะไรเนี่ย อืมเอา อ๋อ ก็วิทศัพท์นั้น มีติศัพท์เป็นบทหน้า ตาม มัทรูสิทธิก็บอกว่ามีติศัพท์เป็นบทใกล้ <laughs> อุปปทะแปลว่าบทใกล้ ความหมายภาษาไทยก็คือบทหน้านั่นเองนะมีติศัพท์เป็นบทหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าติพิทัง เป็นอันนี้เป็นวิเศษณะนะเป็นวิเศษณะมีติศัพท์นิติ สัทธะก็คือศัพท์ อุปปทะก็แปลว่า บทใกล้บทใกล้ตามภาษาไทยเวลาแปลแปลว่าบทหน้าเลยนะ เออมีติศัพท์เป็นบทหน้าเวลาเขาแปล แต่ตามมัทรุสิทธิก็บอกว่า มีติศัพท์เป็นบทใกล้ ได้นะ อืมทำไมนะ ก็วิทศัพท์นั้น มีติศัพท์เป็นบทหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าติวิทังอันนี้ก็ไม่ต้องแปล นะด้วยสามารถแห่งความเป็นปฐมาวิภัตติเอกวจนะ ปัจจัตตะแปลว่าปฐมาวิภัตติ นะเอกวจนะปฐมาวิภัตติเอกวจนะ เลยมีรูปเป็นติวิทังเนี่ยรูปติวิทังเนี่ยคือเป็นปฐมาวิภัตติเอกวจนะนะ นะเพราะกระทำ วิภัตติ เพราะกระทำวิภัตติและวจนะ ให้วิปลาส นะตัวนี้แปลว่าเพราะนะตัวนี้แปลว่าเพราะ นะเพราะโสตัวนี้ไม่ใช่คน เพราะนั้นกระทำแล้วไม่ได้ต้องแปลว่าเพราะกระทำ เออ ได้ไหม อืมตัวนี้แปลว่าเพราะกระทำนะเพราะกระทำอะไรเพราะกระทำวิภัตติ และวจนะ ให้วิปลาส เพราะนั้นเวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมก็แสดงตามอัธยาศัยของเวไนยสัตว์ บางทีก็ เอ่อทำให้เป็นวจนะวิปลาสไปวิภัตติวิปลาสไป เหมือนติวิทังเนี่ยเหมือนติวิทัง อันนี้เป็นปฐมาวิภัตติ เอกวจนะ แต่ความจริงแล้วใช้ในอรรถนะใช้ใช้วิภัตติอะไรเนี่ยใช้เป็นตติยาวิภัตติ เนี่ยต้องบอกว่า ส่วนเนื้อความหรือมาส่วนความหมาย บัณฑิตพึงเห็นด้วยอำนาจแห่งความเป็นตติยาวิภัตติพหุวจนะ ปุถุวจนะเนี่ยแปลว่าแปลว่าพหุวจนะนะ เวลาแปล ปุถุปุถุก็เท่ากับพหุนะ ปุถุศัพท์แปลว่ามากเท่ากับพหุศัพท์แปลว่าพหุวจนะ ส่วนกรณะก็คือเป็นตติยาวิภัตติ ตติยาวิภัตติพหุวจนะ อ่าเพราะเหตุนั้น พระตถกถาจารย์จึงกล่าวว่าติวิทันติตีหิโกฏฐาเสหิ เนี่ยเนี่ยท่านท่านแก้มาอรรถกถาท่านแก้มาเป็นตีหิโกฏฐาเสหิ ส่วนสาม เพราะอะไรเพราะวิทาศัพท์ อ่าเพราะวิทาศัพท์อ่าวิทาศัพท์ตัวนี้ใช้ในอรรถอะไรใช้ในอรรถโกฏฐาสะแปลว่าส่วน นะแต่ว่าส่วนเพราะฉะนั้นท่านก็เลยอธิบายมาเป็นตีหิโกฏฐาเสหิแปลว่าส่วนโดยส่วนสาม นะนี้เป็นปฐามามิพัต เอกวจนะนะ แต่ความหมายก็คืออัตนะอัตก็คือความหมายใช้ในอัต ตติยาวิภัตพหุวจนะแปลว่าโดยส่วนสาม ฟังทันนะ หวังว่าคงฟังทันนะ <coughs> อ่าต่อไปอีกประโยคต่อไปบอกว่าเนี่ย อ่าโจปนกายอันนี้เขาทับศัพท์นะภาษาไทยโจปนกายหรือจะแปลก็ได้แปลก็ได้นะแปลว่ากายที่เคลื่อนไหว นะพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประสงค์เอาว่ากายในคำว่า กายเยนะนี้ กายเยนะนี้นี่ตรงนี้นะ กายที่เคลื่อนไหว คำว่ากายเนี่ยหมายถึงกายที่เคลื่อนไหวนะโจปนกายทางภาษาบาลีเรียกว่าโจปนกายแต่บางทีท่านก็แปลทับศัพท์ว่าโจปนกาย ใจที่เคลื่อนไหวนะกายที่กายที่เคลื่อนไหวนั่นเองเพราะนั้นตอนนี้ก็โยกอะไรมาประธานประโยคหน้าคืออะไรนะโสก็ต้องโยกอันนั้นตาม เอ่ออันหนึ่ง เอ่อ โจปนกายนั้นหรือว่ากายที่เคลื่อนไหวนั้น เป็นประธานแห่งการประพฤติธรรม นะเพราะอะไรเพราะ แปลเพราะก่อนนะ อ่าอัปปวัตนะอย่าเพิ่งแปลนะแปลเพราะก่อนนะแปลโตปัจจัยก่อนเพราะ เว้น นะเว้นจากการ เว้นจากโจปนกายนั้นแล้ว การประพฤติธรรมนั้น ก็เป็นไปไม่ได้ เตนะโยกอะไรมาเตนะโยก โจ ปนะกาเยนะ อ่าเป็นตติยาวิภัตติที่ใช้ในอรรถ เอ่อปัญจมีแปลว่าจาก นะพอเข้ากับวินาวินาต้องแปลว่าเว้นเว้นก็ต้องหาจากทันทีเว้นจาก อืมเวลาแปลเว้นจากโจปนกายนั้นแล้วนะ อัตตสาตัวนี้โยกอะไรมาอัตตสาตัวนี้โยก ธรรมะจริยายะเข้าไป เห็นไหม นะเพราะ เว้น จาก โจปนกายนั้นนะเว้นจากโจปนกายนั้นการประพฤติธรรมนั้น ก็เป็นไปไม่ได้ หวังว่าคงทันนะ นะ ก็คำว่าอ้าวใส่คำว่าเข้ามา หรือบทว่าก็ได้อ่าบทว่าก็ได้อ่า นะใส่บทว่าก็ได้เป็นประธานนะ ก็บทว่ากาเยนะ เป็นตติยาวิภัตติที่ใช้ในอัตเหตุ ตติยาวิภัตติที่ใช้ในอัตเหตุ ก็คือแปลว่าจาก <laughs> หรือแปลว่าเอ่อเพราะหรือเปล่า <laughs> เออเป็นใช้ในอัตเหตุเหตุแปลว่า เออแปลว่าแปลว่าเพราะ ก็ได้ อืม ต้องใส่เข้ามาเนี่ยต้องใส่เข้ามานะต้องใส่เข้ามาไม่ใส่กันไม่ใส่เดี๋ยวก็กินนะเนี่ย ก็บทว่ากาเยนะเป็นตติยาวิภัตติที่ใช้ในอัตเหตุ อ่าต่อไปนี่ประโยคนี้นะประโยคนี้รู้สึกว่า เอ่อต้องตามให้ทันนะตัวนี้นะ <laughs> เอาปณะกินมีกินจาปีต้องมีปณะมารับปณะอยู่ตรงไหนเอาปณะอยู่ตรงนี้ปณะรับตรงนี้แสดงว่าประโยคกินจาปีจบตรงนี้ อืม ตอนนี้ท่านจะแปลจากข้างหลังไปข้างหน้านะตอนนี้ท่านจะแปลจากข้างหลังไปข้างหน้า อ่า แต่เราประโยชน์ในสนามหลวงแล้วเนี่ยเวลาเราแปลเนี่ยเราแปลไปตามลำดับนั่นแหละนะแปลไปตามลำดับนั่นแหละ อืมเอาลองแปลดูนะ ลองแปลดู <coughs> ประธานอยู่ไหนประธานอยู่นี่สา วิญญัตนั้น เป็นสมุฏฐานแห่งเจตนา กล่าวคือการประพฤติธรรม อืม
และ
ทำไมอีก แต่ว่า
นั้น
วิญญัตนั้น
ไม่
แต่ว่าวิญญัตนั้น ไม่นะไม่ได้เป็นปัจจัย ก็คือไม่ได้เป็นปัจจัยไปเลยนะแปลว่าไม่ได้เป็นปัจจัยเลยนะอย่าไปแปลว่าหานะ เดี๋ยวมันเข้ากับกินจาปีไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เป็นปัจจัยนะแปลนะรวมเข้าเลยนะ ไม่ได้เป็นปัจจัยนะไม่ได้เป็นปัจจัย แห่งเจตนา นะโดย นะโดยเป็นปัจจัยแม้อย่างหนึ่ง ในปัจจัยยี่สิบสี่
มาแล้ว
ในปัจจัยยี่สิบสี่ที่มาแล้วในคัมภีร์ปัฏฐาน แม้ก็จริง
แน่นอน
ถึงกระนั้น นะเพราะแปลว่าเพราะก่อนเลยเนี่ยตอนนี้แปลแปลก่อนได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย นะ ถึงกระนั้น
เพราะ
เพราะความเป็นไปแห่งวิญญัตินั้น ความเป็นไปแห่งเจตนาที่ชื่อว่ากายกรรม ซึ่งเป็นไปอยู่ ก็ย่อมมีได้ เพราะเหตุนั้น ทีนี้ต้องยกประธานมาใหม่
วิญญัต
ยกประธานมายกประธานอะไรยกประธานนี้มานะ อ่าเพราะเหตุนั้น สา
วิญญัตติ
วินยติ อ่าสาวินยติ <coughs> อีกทีตรงนี้แปลว่าเพราะเหตุนั้นไปเลยนะเพราะเหตุนั้นไปเลยนะเพราะเหตุนั้น วิญญัตินั้นก็เป็นเพียงโวหารแห่งคำทั้งหมด อ่า เป็นเพียงคำพูดทั้งหมดก็ได้นะ โวหารเป็นเพียงโวหาร เหมือนอะไร เหมือนเป็นเหตุ แห่งเจตนานั้น และเป็น เครื่องกระทำเจตนานั้น เพราะอะไรอีกเพราะความที่ใส่เจตนาเข้ามา เพราะใส่เจตนาเข้ามา เพราะว่าเจตนาอันบุคคล พึงกำหนดได้ ด้วยทวารนั้น ได้ไหม แปลไม่เหมือนแปลไม่เหมือนที่ท่านแปลไว้นะ อ่าแปลไม่เหมือนที่ท่านแปลไว้นะคือต้องใส่เพิ่มเข้ามานี่ตรงนี้ต้องใส่เพิ่มเข้ามาแปลต่างหาก <coughs> เพราะยังไงตัวเนี้ยมันก็ขยายอะไรมันก็ขยายวิญญัติ อ่ามันก็ขยายวิญญัติ วิญญัติเนี่ยเป็นเพียงชื่อ <laughs> เป็นเพียงโวหารคำเรียกกันเท่านั้นเอง <laughs> เข้าใจไหม เออเป็นเพียงคำเรียกกันเท่านั้นเอง
อือ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนที่ท่านแปลมานะไม่เหมือนนะ อืม ต้องแปลแบบนี้คือแปลไปเลยนะไม่แปลไปเลยเนี่ยที่ท่านแปลมาก็ต้องท่านแปลมาข้างหลังก่อนแปลมาจบแล้วค่อยมาเข้าอิติตัวเนี้ยนะ เพราะเหตุนั้นแล้วก็มาแปลกันหน้าต่ออีก เออ ไปไหม เพราะนั้นมีจินจาปินะมีจินจาปิก็มีปณะแปลต่อไปเลยนะแปลต่อไปเลยนะ แปลต่อไปเลยนะ เห็นไหม มีสองนะมีสองตอนนี้ตอนนี้อันนี้วรรคหนึ่งนะอันนี้วรรคหนึ่งอันนี้วรรคหนึ่ง แล้วก็สาตัวนี้ยกอะไรมาก็ยกวิญญัตติมาเหมือนเดิม นะ พอ เอาพอตรงนี้มาแล้วมันก็ลงมาข้างล่างเลยเนี่ยเป็นเพียงโวหาร
อืม
อืมเป็นเป็นเพียงโวหารแห่งคำทั้งหมด
อือฮึ
คำพูดทั้งหมดเป็นอะไร
เป็นโวหาร เป็น เป็นโวหาร
อืม เอ๊ะทั้งหมดนี่ท่านไม่ได้แปลใช่ไหม
เมื่อกี้พระอาจารย์ยังไม่ได้
สัพ สัพโพ สัพโพหาระ แปลได้ไหม เอาใหม่นะ อ่า อย่าลืมว่ามีกินจาปินะแล้วก็มีปณะนะต้องแปลนะไม่แปลไม่ได้นะไม่แปลเดี๋ยวกินเลยนะเนี่ย ก็คือแปลกินจาปิเสร็จปุ๊บแล้วก็แปลปณะรับทันทีเลยนะ อืม <coughs> เอาอีกนะลองแปลใหม่นะ วิญญัตนั้น เป็นสมุฏฐานแห่งเจตนา กล่าวคือการประพฤติธรรมคำว่าเจตนา เปลี่ยนจากเจตนาเป็นเหตุให้ประพฤติธรรมนะ เป็นสมุฏฐานนะวิญญัตนะ เป็นสมุฏฐานแห่งเจตนากล่าวคือการประพฤติธรรม นะก็วิญญัตนั้น ไม่เลยนะปฏิเสธเลยนะไม่ได้เป็นปัจจัยนะแปลแปลแปลไปเลยไม่ ไม่ได้เป็นปัจจัยแห่งเจตนา นะโดยเป็นปัจจัย แม้อย่างหนึ่งในปัจจัย ยี่สิบสี่ ที่มาแล้วในคัมภีร์ปัฏฐาน แม้ก็จริงถึงกระนั้นนี่ก็แปลเพราะไปเลยเพราะความเป็นไปแห่งวิญญัตนั้น ความเป็นไปแห่งเจตนาที่ได้ชื่อว่ากายกรรมที่เป็นไปอยู่ก็ย่อมมีได้ เพราะเหตุนั้นวิญญัตนั้นก็เป็นเพียงโวหารแห่งคำทั้งหมด ประดุจเป็นเหตุแห่งเจตนานั้น เหมือนเป็นเหตุก็ได้นะ เหมือนเป็นเหตุแห่งเจตนานั้น และเป็นเครื่องกระทำเจตนานั้น เพราะว่าเจตนา อันบุคคลพึงกำหนดได้ด้วยทวารนั้น ได้ไหม แปลแบบนี้ แปลแบบนี้ หวังว่าคงแปลได้
ไปไม่ได้เลย
<laughs> อ่า อ้าวทำเอง
พระอาจารย์
หวังว่าแปลได้
พระอาจารย์ เออเราจะทราบเองว่าแปลตรงนี้แล้ววิ่งมาแปลตรงนี้ก็กลับไปแปลตรงโน้นเนี่ย
อ๋อคือแปลแบบที่ท่านแปลมาไว้น่ะมันมันสับสนคือท่านแปลจากข้างล่างก็ไปข้างหน้าแล้วลุยก็ไปเลยไปลุยไปข้างหน้าเรื่อยๆจนหมด นะจนถึงนู่นจนถึงตัสสานู่น ถ้าแปลแบบนี้จะลำบาก นะถ้าแปลแบบนี้จะลำบาก นะเพราะนั้นก็แปลรับไปเลยนะแปลรับวิญญัติไปเลยนะปวัตติเจตนายะเนี่ยเจตนายะปวัตติก็แปลรับอะไรแปลรับวิญญัติไปเลย นะ ว่าเพราะความเป็นไปแห่งวิญญัตินั้นนะ ความเป็นไปแห่งเจตนามันก็มีได้ เพราะฉะนั้น ยังไงพวกนี้มันก็เป็นตัวขยายของวิญญัติเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่วิญญัติมาอีกคือคือเราแปลอิติเพราะเหตุนั้นก็คือขึ้นประโยคใหม่มางั้นเถอะ ขึ้นประโยคใหม่มา แล้วก็ใส่วิญญัติมาสาวิญญัติ วิญญัตินั้นก็เป็นเพียงโวหารแห่งธรรมทั้งหมด ประดุจเป็นเหตุ ประดุจเป็นเหตุแห่งเจตนานั้น และเป็นเครื่องกระทำเจตนานั้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าเจตนานั้นอันบุคคลพึงกำหนดได้ด้วยทวารนั้น ทวารนั้นคือทวารอะไรก็คือกายทวารใช่ไหม นะ ก็คือกายทวารเนี่ยท่านบอกมาเนี่ยอีกอย่างหนึ่ง บอกว่ากายเยนะทวาเรนะ นะเป็น ตติยาวิภัตติ อืมเป็นตติยาวิภัตติที่ใช้ในอิทธัมพูด นะโดยการถือเอาความหมายว่ากายกายทวาระภูเตนะ อืม ตอนนี้ใส่อะไรเข้ามาตรงเนี้ย เอาอัฏฐะเข้ามา อัฏฐะ คะหะเนนะ ใส่เข้ามาโดยการถือเอาเนื้อความว่า คือคือโดยถือเอาคำอธิบายว่ากายเยนะทวกายะทวา กายทวาระภูเตนะ เวลาก็แปลว่าเป็นกายทวาร คำว่ากายะ กายทวาเรนะก็คือเป็นกายทวารนั่นเอง ที่มันบอกว่าใช้เป็นอิธรรมพูด อ่าเป็นตติยาวิภัตติที่ใช้ในอัตอิธรรมพูด โดยการถือเอาใจความว่ากายทวาระภูเตนะ ไหนไหม วานี่อีกอย่างหนึ่งนะวานี่อีกอย่างหนึ่งนะ นะอีกอย่างหนึ่ง บทว่ากายทวาเรนะ เป็นตติยาวิภัตติที่ใช้ในอัตอิธรรมพูด โดยการถือเอาความหมายว่า กายทวาระภูเตนะ แต่มีอะไรมีกายทวารใช่ไหม เออเวลาแปลแปลมีกายทวาร <laughs> เออ เพราะอะไรเพราะอีพูดเวลาแปลก็แปลว่ามี
อาจารย์ อาจารย์
นะ
ไอ้ตรงตัดตัสสาเจตนายะกาล กาลนังวิยะ กาลนังกาลนังกับกาลนังวิยะเนี่ยถ้าสมมติเราแปลไอ้ตรง เอ่อวิยะกาลนังวิยะแล้วเสร็จแล้วก็วิ่งมาแปลกาลนังวิยะแล้วก็ไปแปลตัสสาเจตนายะได้ไหมคะ
ได้ได้ได้เอาแปลตัวนี้ไว้ที่หลังก็ได้มา
แปลรอบเดียวนะพระอาจารย์
อ่า เป็นเหมือนเหตุคือว่าเป็นเหมือนเครื่องกระทำ เจตนานั้นนี่ก็ได้ ไม่แปล อย่างนี้ก็ได้
ขอบ
หรือแปลเข้าทั้งสองตัว
ขอบพระคุณค่ะ
ภาษาเจตนายะก็แปลเข้าทั้งสองตัวเลยก็ได้หรือแปลเข้าทีเดียวก็ได้ เพราะยังไงวิยะมันก็รวบด้วยจะอยู่แล้วเนี่ย วิยะศัพท์มันรวบด้วยจะอยู่แล้วมีสองวิยะมีจะสองตัว เพราะนั้นตัวนี้ก็แปลว่าและ เป็นเหตุ เหมือนเป็นเหตุและเป็นเหมือนเครื่องกระทำ เออ เห็นไหม เอาตอบอีกในอันมาในฎีกาทุกกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า แต่นี้ต้องใส่ศัพท์มานะใส่ศัพท์มาเนี่ยเพราะว่า เป็นเครื่องแสดงภาวะนปุงอะไรก็ล่ะก็คือศัพท์นั่นเองต้องใส่สัตโทมา ศัพท์ว่าสมัง เป็นศัพท์แสดงภาวะนปุง เป็นศัพท์แสดงภาวะนปุง คือมีรูปเป็น
นกปูสกลิง
นะมีรูปเป็นนปุงสกลิง ภาวะนปุง <laughs> เอ่อคือมีรูปเป็นนปุงสกลิงเอกวจนะเขาเรียกว่าภาวะนปุงนะครับ เวลาแปลว่า <coughs> ใช้ในอาจภาวะ เป็นนปุงสกลิงที่ใช้ในอาจภาวะ แปลว่าอะไรแปลว่า
น้ำปูสักกลิงเลย
ต่อไปนะเขาบอกว่าอะไรนะ อ่าต่อไปอีกนายอันมาได้อ่าเนี่ยนายอันมาในนี้อ่าสาเลยสาเลยยอ่าสาเลยกะดีกา ว่า อันนี้ต้องใส่มานะตรงเนี้ยมันต้องใส่มา อืมแปลว่า อันเช่นกับคือว่าสมควรอะไรมันเช่นกับคือสมควรก็ต้องเอาการประพฤติ ทำไมต้องเอาการประพฤติเพราะมีคำว่าสุจริตัง <laughs> เออสุจริตังอะไรการประพฤติดีใช่ไหม เออ อืมตรงนี้เพราะฉะนั้นต้องใส่มานะตอนนี้ต้องใส่มาเห็นไหม ต้องใส่มาแปลไม่ใส่มาแปลเนื้อความไม่ปรากฏอ่ะ ลำบากตรงนี้แหละฎีกาเนี่ยต้องใส่มา ใส่อะไรมาก็ต้องเรียนนะต้องเรียนต้องใส่อะไรมานะจะได้รู้ว่าใส่อะไรมานะ <coughs> การประพฤติ อืมเช่นกับคือว่าสมควรแก่ความเป็นสมณะ เพราะอาจว่า สงบระงับ ทำอันเป็นข้าศึกได้ เพราะเหตุนั้นโอ้เดี๋ยวลืมลืมแปลลืมแปลเอาใหม่เอาใหม่ว่าอีกอย่างหนึ่งก่อนว่าอีกอย่างหนึ่งลืมแปล ลืมแปลว่า อ่าว่าอีกอย่างหนึ่ง การประพฤติ เช่นกับคือว่าสมควรแก่ความเป็นสมณะ เพราะอาจว่าสงบระงับทำอันเป็นข้าศึกได้ เพราะเหตุนั้นการประพฤตินั้นจึงชื่อว่าชอบคือว่า สุจริตทับศัพท์ภาษาไทย อืมได้ไหม อืม แสดงเป็นภาวะนปุงก็คือไปไปอยู่ข้างหน้าของศัพท์นี่มีวิภัตติ อะไรก็แล้วแต่มันจะมีรูปคงเดิมเป็นสมังเสมอ เหมือนกับเอกมันตังนั่นแหละนะเอกมันตัง เวลาแปล เวลาเขาแสดงศัพท์เขาแสดงศัพท์เป็นภาวะนปุง แต่เวลาแปลจริงๆก็แปลว่าอะไรณที่สมควรส่วนข้างหนึ่งเวลาเขาแปล อืม เขาเรียกว่าภาวะนปุงแปลได้ไหมนี่ต้องใส่มานะต้องใส่มา แต่จรนางมาแปลว่าการประพฤติเพราะอะไรเพราะมันจะได้เหมือนกันนี่เป็นนปุงสกลิง อืม อันนี้เป็นรูปวิเคราะห์อันนี้รูปสำเร็จ นะรูปสำเร็จ รูปสำเร็จคำว่าสมังแปลว่าอะไรแปลว่าชอบ นะคำว่าชอบในที่นี้ท่านใช้ สุจริตังมาอธิบาย นะสมังมีความหมายคำว่าสุจริตังแปลว่าสุจริตก็คือประพฤติดีนั่นเอง อืม ต่อไปอีก อันนี้ก็เป็นอะไรนะ การการประพฤตินั้นนั่นเองชื่อว่าสมจริยา เวลาแปลก็แปลว่าอะไรแปลว่าการประพฤติสุจริต เข้าใจไหมเออเพราะว่าคำว่าสมังท่านใช้ในอ่านว่าสุจริตังเพราะนั้นคำว่าสมจริยาแปลว่าการประพฤติสุจริต เนี่ยคำว่าชอบในที่นี้ท่านอธิบายด้วยคำว่าสุจริตัง เพราะนั้นคำว่าสมจริยาตัวนี้เวลาแปลก็แปลว่าการประพฤติสุจริตเลยหรือจะแปลการประพฤติชอบก็ได้ตามสะดวก ได้ไหม อืม อ่าต่อไปข้อที่เจ็ดสิบเอ็ดโอ้ข้อนี้ลำบากหน่อยนะ